ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใคร add เฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับชาว Genshin Impact ที่เดินทางผ่านไปผ่านมาทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผม กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยก็จะต่อเนื่องจากคลิปวิดีโอที่แล้วอีกเช่นเคยนะครับก็คือคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยเราจะพาไปหาตำแหน่งของ location ในการหาหน้ากระดาษมารวบรวมทำเป็นหนังสือโทกิในเล่มที่สองหรือว่าเป็นเล่มที่สามแหละมันเป็นเล่มที่สามแต่ว่าเป็นบทที่สองนั่นเองนะครับโอเคสำหรับ location แต่ละแห่งนั้นน่ะมันจะมีตรงไหนบ้างก็เชิญเพื่อนติดตามชมได้เลยครับโอเคครับเราก็มาเริ่มที่ location แรกกันก่อนเลยนะครับก็คือเจ้ากระดาษชิ้นแรกนี้นะครับมันจะอยู่ตรงบริเวณชายหาดนาซูจินั่นเองนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ย teleport มาเลยนะโอเคครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับเขาเรียกว่าวิ่งไปตรงไอ้เจ้าเรือนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวผมขอหลบล็อกหลบไอ้เจ้าซามูไรพวกนี้ก่อนนะ
โอเคครับทีนี้ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยครับอ้อมไปบริเวณนี้นะนี่ครับมันจะอยู่บริเวณท้ายเรือครับโอเคสำหรับชิ้นส่วนแรกของหน้ากระดาษเนี่ยก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นั่นเองครับอ้าว เดี๋ยว <laughs> อายากะตัวเล็กเกินไปน้อนเก็บไม่ได้โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดู location ต่อไปกันเลยครับโอเคครับสำหรับหน้ากระดาษหน้าที่สองเนี่ยมันก็จะอยู่บริเวณประมาณตรงนี้นะครับตรงมุโซจินนั่นเองนะก็ให้เราเนี่ย teleport มาตรงนี้นะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับแล้วก็วิ่งมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับโอเคไปโอเคครับเมื่อมาถึงแล้วเราก็ไปกันเลยครับมันจะอยู่ตรงนู้นเนาะโอเคไป
โอเค นี่แหละครับ
โดยหน้ากระดาษที่สองนะครับมันก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวผมขอหลบหลบไอ้ไอ้ไอ้เจ้าพวกห้าวนี่ก่อนแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจุดที่สามเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะโอเคไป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  โอเคครับสำหรับจุดที่สี่เนี่ยผมก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ teleport มาตรงบริเวณตรงนี้นะครับตรง Statue Seven ตรงนี้นะเมื่อเรา teleport มาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็ให้เรามองขึ้นไปข้างบนนะครับเนี่ยครับให้เราเดินทางไปข้างบนบริเวณตรงนู้นเนาะโอเคไป โอเคครับพอเราข้ามมาถึงฝั่งนี้แล้วครับก็ให้เราปีนขึ้นไปบนหน้าผาตรงนี้นะครับหรือว่าเรียกว่าภูเขาหลังบ้านนะนะโอเคไป พอเราปีนมาถึงบริเวณตรงนี้นะครับก็ให้เราปีนขึ้นไปสุดเลยนะโดยไอ้หน้ากระดาษหน้าถัดมาเนี่ยมันจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับก็สามารถเก็บได้เลยนะครับมันจะวางอยู่บนหินแถวนี้แหละโอเคเพื่อนๆก็เก็บไปเลยนะผมเก็บไปแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันใน location ต่อไปกันเลยนะครับว่ามันจะอยู่ตรงไหนเนาะต่อมานะครับเป็นหน้ากระดาษแผ่นที่สี่นะครับมันจะอยู่บริเวณหมู่บ้านฮิกินั่นเองครับก็ให้เราทำการ teleport มาที่ Statue Seven เหมือนเดิมเนาะโอเคหลังจากที่เรา teleport มาบริเวณนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราครับวิ่งไปตรงบริเวณหมู่บ้านเลยนะ โดยเจ้ากระดาษแผ่นที่สี่เนี่ยถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะแปะอยู่บริเวณนี้นั่นเองครับเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะก็เพื่อนๆก็มาเก็บได้เลยครับ เอากันหนีหนีหนีเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูเอ่อ location ในแผ่นกระดาษแผ่นที่ห้าเลยครับว่ามันอยู่ไหนโอเคไปไปไปเร็วไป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 โอเคครับสำหรับแผ่นที่ห้านะครับก็เหมือนเดิมครับให้เรา warp มาที่ Statue เซเว่นนะครับเหมือนเดิมเลยพอ warp มาที่ Statue เซเว่นเสร็จแล้วเนี่ยครับอ้อยไอ้พวกนี้มันยังตามอีกเหรอเนี่ยอ่ะโอเคให้เราเนี่ยครับวิ่งไปตรงหน้าผานะครับบริเวณตรงนี้นะ นี่ครับให้เราเราบินมาเลย แล้วทุกคนก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีคล้ายๆเป็นถ้ำอยู่นะครับมันจะมีซามูไรเนี่ยมาแอบกันอยู่นะ นี่ครับกระดาษแผ่นต่อมาเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ครับทุกคนน่าจะเห็นนะเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดการเลยเจ้าพวกนี้ก่อนแล้วกัน โอเคครับตรงนี้มันก็จะได้ผลพลอยได้ก็คือมันจะมีกล่องให้เราเก็บนั่นเองนะครับสำหรับใครที่มาครั้งแรกเหมือนผมนะโอเคแล้วก็กดเก็บได้เลยครับเรียบร้อย ไป เดี๋ยวสถานที่ต่อไปคือหน้ากระดาษแผ่นที่หกครับเราไปดูกันนะครับว่ามันจะอยู่ตรงไหน let's go โอเคครับสำหรับ location ที่หกเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยครับ teleport มาบริเวณตรงนี้นะครับนะ เนี่ยครับตรง Serpent Head นะครับใกล้ๆกันนะโอเคแล้วก็ teleport ไปเลยครับเอาละครับเมื่อเรา teleport มาบริเวณนี้สำเร็จแล้วนะครับให้เราหันหลังไปครับแล้วเราก็บินไปเลยครับบินต่อไปนะ โดยทุกคนจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะมีเขาเรียกว่ามีศาลเจ้าอยู่บริเวณตรงนี้นะครับก็นั่นแหละครับคือจุดหมายของเรานะก็ให้เราวิ่งไปตรงนั้นเลยครับหรือบินไปก็ได้ <laughs> นี่ครับเราก็บินไปตรงนี้โอเคไป เหมือนเดิมครับมันก็จะมีซามูไร อ่าแองแมงอยู่นั่นเองครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดการมันก่อนแล้วกันนะ โอเคครับมันก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถปีนขึ้นไปเก็บได้เลยครับมันจะแปะอยู่ตรงเสานะ เรียบร้อยครับสำหรับ location หรือว่าหน้ากระดาษแผ่นที่หกต่อไปเราไปดูหน้ากระดาษแผ่นที่เจ็ดกันเลยครับว่ามันอยู่ตรงไหนโอเคครับหน้ากระดาษแผ่นที่เจ็ดเนี่ยผมก็แนะนำไม่ให้เพื่อนเนี่ยครับไป warp ไปตรงไหนนะครับก็เพื่อนๆจะเห็นทางตรงทางตรงนี้มาเรื่อยๆใช่ไหมก็ให้เราเนี่ยวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านนี้เลยนั่นเองนะครับโอเคตามผมมาเลย โอเคนี่นะครับโดยเจ้ากระดาษแผ่นที่เจ็ดก็จะอยู่บริเวณหลังบ้านตรงนี้เลยนะครับโอเคแล้วก็เก็บได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่ location หรือว่าเจ้าหน้ากระดาษแผ่นที่แปดเลยนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน โอเคสำหรับเจ้ากระดาษแผ่นที่แปดนะครับก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆก็ไม่ต้อง teleport ไปไหนเลยนะครับให้เราวิ่งตรงไปครับ นี่นะบริเวณตรงนี้มันจะมีหลุมลงไปนะเพื่อนๆถ้าเกิดใครได้ทำไอ้เจ้าเขาเรียกว่า quest ของแปลนหอกเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวมันไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่า นี่ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเค
นะครับมันจะอยู่ในหลุมนี้นะแล้วก็วิ่งมาเลยครับลงหลุมไปเลย เอ๊ะศาลเจ้าอยู่ไหนเนาะ
โอเค นี่นะครับ ถ้าเกิดเรามองจากศาลเจ้าเนี่ยนะว่าอยู่ฝั่งไหนเนี่ย นี่เป็นหน้าศาลเจ้าใช่ไหม มันจะอยู่ทางซ้ายมือนั่นเองนะครับ ให้เราไปทางซ้ายครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะเขาก็ให้เราเนี่ยครับ มาเก็บไอ้เจ้าอิเล็กโตรกรานัมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปเลยครับ
จิ้ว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  โอเค
โดยเจ้าแผ่นกระดาษแผ่นต่อมาเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้เก็บนะ เนี่ยครับ อยู่ตรงนี้เลย เราก็เก็บได้เลยครับ โอเคครับ สำหรับแผ่นที่แปดก็บริเวณตรงนี้ครับ ต่อไปครับเราไปดูแผ่นที่เก้ากันนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน โอเคครับเพื่อนๆสำหรับแผ่นที่เก้านะครับ มันก็จะอยู่บริเวณประมาณข้างหลังตรงนี้นะครับ ตรงสถานที่ที่ชื่อว่าฟอนต์มูเมอินะครับ ผมไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยนะครับ ก็คือผมก็ทำจุด teleport ไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมกลัวว่าสักวันหนึ่งมันต้อง teleport มา ซึ่งมันก็เป็นจริงๆนั่นเองนะครับ มันจะอยู่ฝั่งนี้นะเพื่อนๆ โอเค teleport ไปครับ ก็สำหรับเพื่อนๆถ้าเกิดไม่มี teleport ก็ต้อง teleport ตรงนี้มานะครับ แล้วก็วิ่งตามทางมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับ โอเค let's go โอเคครับ ก็อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เจ้าหน้ากระดาษแผ่นที่เก้าเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ เราก็ไปเก็บได้เลย โอเค ต่อมาครับเราไปดูนะครับว่าแผ่นที่สิบเนี่ยมันอยู่ตรงไหน สำหรับแผ่นที่สิบครับ มันก็ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ มันอยู่บนภูเขาตรงนี้นะครับ อยู่บนยอดเลยนะ โอเค ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปต่อเลยนั่นเองนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับแผ่นสุดท้ายนะมันก็จะอยู่บริเวณแถวๆตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเคก็ให้เพื่อนๆเก็บได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ถ้าเกิดเราเก็บครบกันแล้วเนี่ย เราจะรวบรวมกันออกมาเป็นแบบไหนนะ โอเค นี่ครับ มันก็เหมือนกับสองเล่มที่แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการรวมกระดาษทั้งสิบแผ่นโดยคำสั่งสร้างสรรค์นะครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้เรื่องราวของตอกโทกิในเล่มที่สองนะครับ ก็ความจริงมันเป็นเล่มที่สามนะ ถ้าเกิดเรานับรวมบทนำไปด้วย โอเค ประมาณนี้โอเค ในตอนนี้เท่าที่ผมหาได้มันก็มีประมาณสามเล่มนะครับ ผมคิดว่าอีกสามเล่มที่เหลือเนี่ยที่เขาบอกว่าเนี่ยมันยังไม่มาใช่ไหม อยู่ไหนวะเนี่ยเห็นปะอีกสามเล่มที่เหลือผมคิดว่ามันน่าจะอยู่บนเกาะอีกสามเกาะที่ยังไม่ได้เปิดมานั่นเองนะครับ ก็เราก็คงต้องรอกันต่อไปนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เอาละครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับสำหรับ location ทั้งสิบแผ่นหน้ากระดาษของเจ้าหนังสือโทกิเล่มที่สามหรือว่าบทที่สองนั่นเองนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีเล่มสี่ เล่มห้า เล่มหก ปรากฏขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปบอก location ให้เหมือนเดิมครับ โอเค สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ